วันนี้เราจะมาขึ้น เสียบประกอบร่างนะครับ ประกอบร่างคือ อันนี้เป็นงานโชว์เปลือก โชว์เปลือกปุ๊บมันก็จะ ต้องเน้นความมือสะอาดหน่อย ล้างมือบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าว่ามือเปื้อนน้อยนึงอย่างเงี้ย เรามาถูกับอันเนี้ยมันจะทำให้ มีคราบได้ เราจะต้องล้างมือบ่อยๆ ให้มือสะอาด แต่เวลาใส่ขาปุ๊บเราก็วัด ติดกาวช้างเสร็จปุ๊บเราก็วัดตัวนี้ครับ เสร็จปุ๊บเราก็ อย่าง19 เซนเนาะ ตัดขาเสร็จปุ๊บเราก็แปะ นี้ขา ใช้กาวตาช้างแปะเหมือนเดิมครับ แต่ของผมจะเน้นฝังขา ฝังแกนไปลึกๆหน่อย เนี่ยครับฝังแกนลึกหน่อยเนาะ เพราะว่าเวลาเหวี่ยงทีนึงหรือว่าวัดปลาทีนึงมันจะได้ไม่ค่อยหักง่ายไม่ค่อยแตกง่ายช่วงขานี่จะแตกง่ายถ้าว่าไม่งั้นก็หลุดไปเลยถ้าว่าคนวัดแรงๆถ้าใส่แค่นี้ แต่นี่ผมใส่มาถึงนี่แล้ว มันก็จะทนหน่อยอย่างหางก็จะใส่มาลึกหน่อย ถ้าใส่แค่นี้ปุ๊บวัดแรงๆนี่หลุดนะหาง โอเคต่อไปแล้วก็วัด นี่ครับ เสร็จปุ๊บทากาวตาช้าง เฮ้ยทากาวลาเท็กซ์ธรรมดาเนี่ยครับ แล้วก็พัน ได้ให้แน่นๆหน่อย มันถ้าเราทำแน่นปุ๊บมันจะลดการ คืนตัวอย่างถ้าขนนกงอเนาะถ้าเราพันไม่แน่นปุ๊บอะเวลามันแห้งปุ๊บขนนกมันจะบิดคืนตัวเหมือนเดิม ถึงเราจะใส่หลอดแก้วดัดตรงแล้วก็ตาม อย่างถ้าทำพวกทุ่นโชว์เปลือกอย่างเงี้ย โชว์เปลือกขนนกเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดหน่อย เพราะว่าถ้าเป็นคราบไปเสร็จปุ๊บอะมันจะฝังตามขอบเนี่ยคราบดำๆ ถ้ามือเราสะอาดปุ๊บคราวนี้มันก็จะ ไม่มีคราบละมันมีแต่เป็นสีของขนนก ที่ว่าเป็นเส้นๆดำๆ พันเข้าไปเนาะใช้เชือกพันได้พัน พันเสร็จปุ๊บ พอเสร็จ พันได้ที่เสร็จปุ๊บแน่นแล้วเนาะแล้วก็ ตัด ไหม เชือกได้แล้วก็มาดัดครับดัดให้มันตรง ดัดระหว่างขากับหางกับบอดี้ให้มันตรง เนี่ยครับตรง แล้ว ถ้ามันเบี้ยวไปน้อยหนึ่งก็ค่อยๆดัด เพราะว่าเดี๋ยวมันแห้งมาเสร็จปุ๊บอะมันก็จะตรงตามที่เราดัดเลย หรือไม่งั้นก็มันอาจจะ เพี้ยนๆไปน้อยหนึ่ง แล้วเวลาก่อนเราขัดปุ๊บเราก็ ดัดก่อนขัดเอาใช้กาว ร้อนนะครับหยอดดัดตรง แล้วก็ขัดเลย พอขัดเสร็จปุ๊บถ้ามันยังไม่ตรงอีกปุ๊บเราก็ดัดหน่อยแล้วก็ใช้กาวหยอดล็อกเหมือนเดิม โอเค เรียบร้อยครับเนี่ยครับเสร็จแล้ว มันก็จะมีคราบดำๆหน่อยนึงแต่คือเราสามารถไล่มันได้ไม่ให้มันไปติดตรงนั้น